Good evening ลิซ่า Good evening วันโกโก้ ทักทายพี่ๆก่อนลูกแล้ว สวัสดีพี่ๆจ้า ลิซ่ามาทักทายพี่ๆจ้า ตอนเย็นนะคะ พี่ๆเลิกงานหรือยังจ้า พี่ๆทานข้าวหรือยังจ้า ลิซ่ามาทักทายนะจ๊ะ ลิซ่าก็ไม่คุยเลยลูก คุยสิ I love you. I love you. สวัสดีพี่ๆก่อนแล้ว แล้ว ทักทายพี่ๆก่อนลูกแล้ว โอเคจ้า พาน้องมาทักทาย วันโกโก้ <laughs> วันโกโก้ โอเค โอเคค่ะ พี่ๆของลิซ่า ลิซ่าแวะมาทักทายนะจ๊ะ Good evening. กำลังหัดพูดจ้ะ กำลังหัดพูดเลย ขอให้พี่ๆทานมื้อเย็นอย่างอร็ดอร่อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย